ค่อยๆ
อีสัส ห้องน้ำกูอ่ะไม่มีประโยชน์แล้วอีดอก
ไม่มีประโยชน์แล้วเพราะว่าเราอยู่วัด
เอ้ยไปไหน
อ่าค่อยๆค่อยๆ
โอ้ย
น้ำพิสดารนะบ้านเธอน้ำมันน้ำพิสดารนะรับงานอาบน้ำหรอคะ
ถ้าหลุดโอนห้าร้อยโอนมาก่อนหญิงจะถอดให้ดูอีดอก
ปงนะฮะ
หนุ่มอีสัตว์
ปง แคบค่ะ
จริงไหมอีดอก
ผมกูอายแท็กซี่แท็กซี่เขาบอก มือนี้นะจ๊ะมือนี้ฮักจะมาแบบอาบน้ำสปาผิวนะแม่เนาะ ฮักเสีย
อีกแล้วบอก
สู้ รถมันหลายแห้งเนี่ยกูอยากให้สู้เบิงนี่ มึงว่ากูบ่อายบ่ เสียงใครวะ สู้เบิงเอา สู้เบิง รถมันหลายแห้งเด้นี่กูไม่ได้ว่าเล่นเด้
อีกแล้วบอ
นี่ อีกแล้ว ทำให้เราผิวสวยใสให้ผู้ชายมองมองอย่างใหญ่มองรถกูอยากรถเสียบเข้ามา เฮ้ยไอ้ไอ้เห็นนมซ้ำแม่
อุ้ยลื่นอีสัตว์
ให้ปีน้ำ
ไม่ได้ปิดหรอกอีดอกน้ำบ้านกูมันแปลกๆอะมึงว่าไหม
เออปจิมากกมาน้ำพุทธอันนี้คือน้ำพุทธน้ำพุทธที่แบบซักสินที่ออกข่าวนะคะน้ำพุทธตัวนี้เป็นน้ำซักพุทธที่ออกข่าวแล้วอันชาวบ้านไปตักกินเพื่อเป็นสิริมงคล
ค่ะ
แท้ๆคือสวมซึมอะ อ่ะแคบน้ำมีโปรตีนไอ้ไอ้น้องบอก
อุ้ยนี่แล้วเวลาที่กูไลฟ์สดเวลาเนี้ยคือเวลาที่เขากำลังออกกำลังกายกันอีดอก
เออ มึงเบิง อ่ะมึงว่า
มึงดู
อ่ะมึงเบิง
กูอาบน้ำหน้าบ้านจริง
อ้าวมึงเบิง มึงจะไปกูระแวงเลยยังไงเบิงเด้อมันจะมีรถบิ๊กอัพสวนมาก
เนี่ยเนี่ยเห็นว่าคนมาวิ่งออกกำลังกายเห็นปะ
อ่ะมึงเบิงคนแลนเอามาแลนออกกำลังกายอ่ะมึงเบิง
แล้วกูอาบหน้าบ้านเลย
อ่าอาบหน้าบ้านเลย
มันจะชนกูไหมวะ
นี่อ่ะมึงหาเบิงรถเลี้ยวมาน่ะเห็นป่ะนั่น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 อ่ะมึงเบิง กูก็ต้องหันตัวอีดอก
โอ้ยกูละกลัวมันหล่นลงมาจริงโทรศัพท์อ่ะอีหนุ่มระวังเด้อ
มันกันน้ำแม่
แต่จอมันจะแตกค่ะ ว่าช่วงขาเราตรงเนี้ยเวลามันโดนแดดเนาะ
ค่อยๆ ขายของอยู่จ้า
เออกูขัดไประแวงไปอ่ะ
เหตุด่วนนาทีฉุกเฉินสูตกอยู่น้ำกูก่อนหันกล้องหน่อยแม่แม่หันกล้องให้เขาเบิ่งเนี่ยเขาบดเสือแม่มึงอยากเบิ่งหลายไปบอ
จะให้มึงดู กูจะให้มึงดูว่าบ้านกูอ่ะ
มันอันตรายซ้ำใด
ดูเห็นปะเนี่ยสามแยกยิ่งแล้วตรงเนี้ยเป็นสวนวิ่งสุขภาพกูอาบน้ำตรงนี้เลย นี่
ความเปรี้ยว ความเปรี้ยวกูบอกเลยว่าความเปรี้ยวกูจะบอกให้ทุกที่อยากให้ผู้ชายดูดข้อเดี๋ยวจังไดขี่ไข่ข้อข้อสุดำมาสั่นเมนบอ
แมน
บอยในเทปสามตามขเมียขโมยสบอยในเทปสปะ
มาฉันทาข้างหลังให้ฉันมาข้างหลังให้มาเธอเอานี้มา
นะคะ มา
ไม่พอหลังใหญ่ดอก
เอาเหรอ
นึกว่าลานจอดเครื่องบิน
แรงมากนะหอมไหมคะไม่ได้กินเลยจกดมเดียว
รักแร้ใสกว่าอนาคต
อีคุณครูมึงมา
อนาคตฉันอีก
โอ้ยอีคุณครูนี่มันตลกอีหลีอีคุณครูมึงตลกอีอะไรเด้อีดอก กูจะหาว่าไปทั่วทีบตัวแดดอะไรคุณครูกูชิโตนมึง ฉันต้องมาแบบ ฉันมาแบบพี่มากฉันมาเป็นฟิลบูซ่ายแต่ท่าลิปสติก อาบได้เลยเหรอได้สีอีบุต
เหมือนอะไร
หล่อเท่มากครับ ก่อนไม่จะว่าหล่อเท่ตอนนี้กูอายคนแห้งเนี่ยคนยางอยู่นี่
เออ
ขัดแล้วจะมีผัวไหมคะถ้าขาวตัวขาวนะคะหรือผิวใสคนที่ผิวผิวสองสีผิวใสอย่างเงี้ยมีผัวเลยนะจ๊ะ ให้ฉันล้างก่อนเธอค่อยล้างแม่ดีมากทิ้งไว้ มึง สูอย่าเพิ่งออกไปใส่เด้อสู อยู่เป็นมูกูก่อน หน้าที่สุกเสริญอยู่ดิ พี่หนุ่มอยากรู้มากก็ยังหูตัวสูกูญาติสูอย่าเพิ่งออกไปใส่เพื่อมันมีหน้าที่สุกเสริญ
นมยาคุมไหมจะมาคุมอะไรหญิง ไข่แปดไม่แปดค่ะ
มึงกูนึกว่าจะล้มล้มเมื่อกี้ ว่ากูญาติดิแล้วทำไมพี่เบี้ยวอาบน้ำแล้วเอียงหน้าคะ เดี๋ยวเขาก็หาว่ากูบูลลี่มูเจะของกูบ่ว่าแล้วผิวใสมากนะคะ
นี่
เธอผู้ชายวิ่งมา
เออเก่งบอลด้วยอ่ะ
เออเก่งบอลมาก
เขาหนึ่ง
ตุ่มแห้งสูง
กูบอกเลยหน้าบ้านกูอ่ะผู้ชายออกกำลังกายวิ่งเฉาระวังเขาดึงเข้าป่ากูจะดึงเขาเข้าเองค่ะอีดอกป่าบ้านกูนี่ค่ะ
แมน กูจะดื่มเขาเขาเอง ไปน้ำเนี่ยนะ พากูยกหล่อเนี่ยนะจักดอกนะ